สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน Thaiware ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากอีกเช่นเคย โดยจะมาสอนวิธี format หน่วยความจำที่มีขนาดใหญ่กว่า 32 GB ให้เป็น file system ระบบ FAT32 นะครับ ทำยังไงมารับชมกันได้เลย ตามปกติแล้ว Windows ไม่อนุญาตให้เรา format หน่วยความจำที่มีขนาดใหญ่กว่า 32 GB ให้เป็น file system FAT32 นะครับ อย่างเช่นการ์ดที่ผมนำมาสาธิตนี้ เป็นการ์ดขนาด 64 GB นะครับ ถ้าผมเลือก Format บน Windows จะมีตัวเลือกให้แค่ NTFS กับ exFAT เท่านั้น ไม่สามารถ Format เป็น FAT32 ได้นะครับ ถามว่าทำไมเราต้องใช้ FAT32 ก็หากเราต้องการนำไปใช้กับบางระบบนะ เช่น Linux หรือว่าเครื่องเสียงในรถยนต์ ส่วนใหญ่มันจะรองรับแค่ FAT32 นะครับ สำหรับการ format การ์ดขนาดใหญ่ให้เป็น FAT32 เนี่ย ก็ไม่ยากนะครับ ผมแนะนำให้ใช้โปรแกรมนี้ช่วย GUI Format สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ Thaiware เลยนะครับ ลิงก์นี้นะ ก็คลิกปุ่มดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้ไฟล์นี้มา โปรแกรมนี้เป็นแบบ portable สามารถใช้งานได้ทันที ไม่จำเป็นต้องติดตั้งนะครับ ก็ดับเบิลคลิก เปิดใช้งานได้เลย ทำการเลือกไดรฟ์ที่เราต้องการ format นะครับ ในที่นี้ของผมคือ Drive E หากต้องการปรับค่า allocation unit size ก็เลือกได้นะครับ แต่ผมใช้ค่า default เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม start กดโอเคเพื่อยืนยันนะครับ ทั้งนี้ถ้ามีข้อมูลสำคัญอย่าลืม backup ล่ะ เพราะว่าข้อมูลในการ์ดจะหายไปหมดเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วอย่างรวดเร็ว ลองเช็คดูนะครับ เห็นปะเราก็ได้การ์ดที่เป็น file system FAT32 มาแล้ว แค่นี้เองง่ายใช่ไหมล่ะ ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Thaiware ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีก ไปละ สวัสดีครับ